สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าซาคอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กรกฎ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกรกฎบ้าง
อืม
ณช่วงเวลานี้
ค่ะ
เดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรกระซิบนิดนึงค่ะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะเพราะว่ามันมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวที่สำคัญที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับสุภโชคเรื่องความสุขเรื่องความสำเร็จเรื่องความสมหวังอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขากลับบ้านของเขาเขาไปอยู่ในที่ที่สมควรจะอยู่ที่สุด
อื ม อืม
แล้วส่งอะไรดีกับคุณบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
มาเลยค่ะน้องปู
มาดูตัวตนก่อนนะคะ
มาเลยค่ะน้องปู
ว่าเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องปูในเดือนนี้เราต้องบอกว่าในเดือนนี้เป็นเดือนสุภะ สุภะง่ายๆเลยค่ะ สุขสำเร็จสมหวังสมบูรณ์ด้วย
สุขสำเร็จสมหวัง สุภาคือดาวอะไรดาวพฤหัส
ใช่
แล้วดาวพฤหัสอยู่ไหนอยู่ในที่ที่สมควรจะอยู่ที่สุด
กำลังจะเดินเป็นเกษตรอยู่ในเดือนสุภะ
ไม่ถึง1 เดือนแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนไหว เพราะสุภะคือการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าแน่นอน
อือฮึ อือฮึ
มาเป็นอัศวินดาบค่ะ ควบม้าเลยค่ะ มีการเคลื่อนไหวแน่นอน
ค่ะ ไปข้างหน้าเลยค่ะ
มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแบบฉับพลันด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มากับ8ไม้เท้าค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนจังหวะชีวิตเขาเนี่ยนะเดือนนี้อาจจะมีอะไรที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงกับเขาอาจจะมาตั้งแต่เดือนกุมภาและช่วงปลายเดือนเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเช่น
ค่ะ ฉันอยากไปข้างหน้าละฉันไม่อยากอยู่แบบเดิมละ
มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเช่นผู้ใหญ่ให้โอกาสผู้ใหญ่มีการให้โอกาสให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นสำหรับคนที่รับราชการนะผู้ใหญ่จะเรียกไปคุยนู่นนี่นั่นคุณอาจจะมีโปรเจกต์มีอะไรเพิ่มแล้วรู้สึกว่างานตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลทำให้ปลายปีของคุณเนี่ยมีการเลื่อนและปรับตำแหน่งด้วย
นะคะ เริ่มมีกลิ่นอายอะไรดีๆเข้ามา
เพราะว่าสุภะ
เริ่มมีการวางฟาวเดชั่นเริ่มมีการสร้างความมั่นคงในชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าสุภะเนี่ยนะคือตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าของชีวิตคุณด้วยหรือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะสร้างครอบครัว
ค่ะ
ปีนี้คุณก็จะได้สร้าง นะเรามาดูเลยค่ะว่าการงานเป็นอย่างไร
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ การงานนี่ไงที่บอกว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสหรือมีคนมาหยิบยื่นอะไรให้คุณเป็น6เหรียญค่ะ
อือฮึ เออเออ
เห็นไหมมีคนมาให้อ๋อมีคนมาให้จริงๆแล้วก็มากับ2ถ้วยค่ะ
อือฮึ เออเออ
มีการร่วมมือมีการร่วมอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือมีการทำงานกันเป็นทีมเวิร์ก
อืม
เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าชีวิตในเรื่องการงานของคุณ happy นะสมหวังนะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยการงานของฉันที่ดาวฤตยูมันเข้าไปอุดอยู่ตั้งนานนะหลายปีเนี้ยฉันทำงานมารู้สึกว่ามันตุ้มๆต่อมๆขึ้นขึ้นลงลงรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะก้าวหน้าไหมเนาะหรืออะไรบางอย่าง
อืม มองไม่เห็นอะไรเลย กำลังจะขึ้นอ่ะลงมาเฉยอะไรแบบนี้
ผู้ใหญ่ที่สนับสนุนอยู่รู้สึกเป็นยังไงรู้สึกบางทีก็ดีบางทีก็รู้สึกไม่ได้สนับสนุนเราเลยแต่วันนี้คุณได้พิสูจน์แล้วว่าเขาสนับสนุนเราจริงๆแล้วเขาก็เปรียบเสมือนที่ว่าเป็นคนอุ้มชูคุณให้คุณได้ความสำเร็จในเร็ววันด้วย
อืม ค่ะ คือสิ่งที่คุณจะทำตอนนี้ก็คือเหมือนมีคนมาช่วยมีคนมาสนับสนุนสามารถทำให้มันไปข้างหน้าได้เมื่อก่อนอาจจะอยู่คนเดียวทำไม่ได้ทำไม่ไหวตอนนี้มีคนมาช่วยแล้ว
แล้วพอ ใช่ไง แล้วพอเนี่ยเราบอกเลยนะพอไพ่ขึ้นเป็นเลขคู่เนี่ยนะทำให้มีความรู้สึกว่าบางคนทำงานกับคู่หรือริเริ่มที่จะทำอะไรร่วมกับคู่ก็มีความสำเร็จช่วงก่อนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันประสบปัญหาในเรื่องครอบครัวแล้วแบบเหมือนมีในเรื่องของเศรษฐกิจครอบครัวรู้สึกไม่ดีพอมาเดือนนี้เริ่มรู้สึกคิดได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีแผนแหละฉันจะทำอะไรร่วมกันในครอบครัวดีนี่นั่นเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าปังขึ้นมาเลยแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเลยแล้วก็มีคนให้การสนับสนุนด้วย
อือฮึ ค่ะ อ่า อืม
นะมาดูการเงินกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การเงินคุณเป็นพระค่ะ <laughs> เดือนนี้ไม่ต้องใช้อะไรเลยค่ะอาจารย์รู้สึก
<laughs> ไม่มีเวลาใช้เงินเลย
<laughs> ไม่มีเวลาจริงๆนะเป็นพระนะเพราะว่าคุณมากับอีกใบหนึ่งก็คือตกใจเลยค่ะ The Emperor ค่ะ
โอ้โอ้
ความสำเร็จสูงสุดเลยแสดงว่าตอนนี้การเงินของคุณคนที่แบบเหมือนกับคิดว่าเหงาเศร้าสร้อยเครียดหมักสะสมมานานแล้วก็มีปัญหาแบบข้ามช็อตนู่นช็อตนี่ช็อตนั้นโอ้โหพอจะชนเดือนทีก็
อืม อืม อืม
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมทีนู่นนั่นเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่รู้สึกว่ามันดีขึ้นรู้สึกว่าหายใจได้โล่งขึ้นรู้สึกหายใจได้คล่องขึ้นการคล่องตัวทางการเงินเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทำให้เสถียรภาพทางการเงินของคุณในเดือนนี้เริ่มดีขึ้น
อืม คือเมื่อก่อนอาจจะคิดโน่นคิดนี่โอ๊ยมีเรื่องในหัวเยอะมากแต่ตอนนี้รู้สึกเฮ้ยมันผ่อนคลายมันเบาลงมันโฟกัสในสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ในสิ่งที่จะไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้น
แล้วการเงินของคุณเนี่ยนะไพ่พระออกมาตกใจว่าเดือนนี้เป็นยังไงมีพระออกนี่ไงมีกุญแจ
อืม
keyword แห่งความสำเร็จแล้วมาบวกกับความสำเร็จคูณ2อีกแสดงว่าเดือนนี้เนี่ยนะคนที่มีความคิดอยากจะขอเขาเรียกว่าอาจจะเหมือนเอานู่นเอานี่เอานั่นไปขอเครดิต
มูอยากจะมูอยากจะมู
หรืออยากจะไปขอเครดิตธนาคารหรืออยากจะไปอยากได้นู่นนี่นั่นคือมันจะได้ดั่งใจอ่ะ
อ่าอ่า คือความปรารถนาเอาอย่างนี้แล้วกันความปรารถนาของคุณอยากปรารถนาอะไรมันได้ง่าย
จะได้ ยิ่งโดยเฉพาะในเรื่องการเงินเดือนนี้ด้วยนะเราบอกเลยว่ามันจะได้แบบง่ายๆบางคนอุ้ยสาธุอยากให้ยอดขายดีนะ
อือฮึ อืม
คืนนี้มันจะได้หรือบางคนอยากทำยอดอยากทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเงินคือมันจะได้เพราะฉะนั้นเดือนนี้ให้บอกเลยว่าการเงินของคุณสำเร็จสูงสุดเลยนะคะมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อือฮึ ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ความรักของคุณเป็น Wheel of Fortune ค่ะ
เออเออ
วงล้อหมุนเปลี่ยนแปลงนี่สำหรับคนโสดนี่เตรียมเฮแน่นอนนะแล้วมากับ
ค่ะ
The Moon ด้วย
เออเออ
เมื่อกี้พูดทิ้งไว้ว่าคนโสดเนี่ยพอวงล้อหมุนปุ๊บแสดงว่าฉันจะไม่โสดแล้วไงฉันจะมีใครเข้ามาแล้วไงรู้สึกว่าฉันจะเริ่มมีความชัดเจนเข้ามาแล้วไงแต่
อ่าฮะ ค่ะ
The Moon ออกมาก็คือว่าคุณเองก็ยังเหมือนกับยังกังวลอยู่ในเรื่องของความรักเพราะว่าคุณเป็นดาวจันทร์คุณเป็นดาวจันทร์ด้วยแล้วคุณมีดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาอยู่เพราะฉะนั้นเสาร์ที่เล็งลัคนาทำให้ตัวคุณเริ่มรู้สึกว่าคิดมากนิดนึงในเรื่องของความรักเอ๊ะฉันดีพอไหมหรือฉันจะไปเจออะไรไหมเพราะว่าก่อนเก่าฉันมีอย่างงู้นอย่างนี้เป็นบทเรียนไง
เคยเจ็บมาเคยเจ็บมา
อะไรแบบนี้คนโสดก็เลยเริ่มคิดมากเป็นพิเศษนะ
ริต้าจะแนะนำแบบนี้ค่ะถ้าเกิดเคยเจ็บมาเอาความเจ็บเนี้ยเป็นบทเรียนไม่ให้เจ็บเหมือนเมื่อก่อนดีกว่าอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าเราเห็นว่าเราทำไม่ดีไว้หรือว่าคนนั้นเขาทำไม่ดีไว้เราก็เอามาดูไว้ว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วก็ไปต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องถามปรมาจารย์เรื่องความรัก <laughs> นะเราจะบอกเลยว่าในจังหวะนี้นะคนโสดเนี่ยเหมือนกับว่าคุณมีคนเข้ามาแหละแต่คุณยึดติดคุณยึดติดเหมือนกับว่ามีความกังวลก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เปิดใจ 100% หรือบางทีคุณก็มีความรู้สึกว่าอยากจะนู่นจะนี่จะนั่นเริ่มรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องแสดงความเป็นตัวเราเพราะว่าในชีวิตเราเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะสำหรับคนมีคู่ตอนนี้บอกเลยว่าพอขึ้นแบบนี้นะแสดงว่าเรื่องคู่ของคุณให้ประคองไปอย่างที่บอกว่าเสาเล็งลัคนามีความกังวลนิดหน่อยเรื่องคู่แต่ไม่ได้มีปัญหาเหมือนก่อนเก่าที่เราใช้ประโยคยืดยาวแล้วเพียงแค่ในเวลานี้ให้ประคองไว้อย่างเดียวนะคะ
ไม่อยากเจ็บเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ใช่ค่ะ คิดนานนิดนึงในการที่จะทำอะไรที่มันหุนหันพลันแล่นเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ มาดูบทสรุปกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปนะคะเดือนหน้าเป็น The Lover ค่ะ
โอ้โอ้โห
แสดงว่าคิดมากเดือนเดียว <laughs> คิดมากเดือนเดียวค่ะเดือนหน้า The Lover ออกเลยนะคะสดใสเลยค่ะ
โอ้โห อิจฉาจังเลย
นะ แล้วเดือนหน้ามีเกณฑ์ว่าจะทำงานไม่ทันด้วย The Hangman ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเดือนนี้เหมือนกับว่าโปรเจกต์มันเยอะมากมันมีอะไรเข้ามาเยอะมากโอกาสเข้ามาเยอะมากเดือนหน้า
ค่ะ
Hangman เลยแสดงว่าคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยฉันทำงานไม่ทันฉันนู่นนี่นั่นฉันไม่มีเวลาหรือบางสิ่งบางอย่างรู้สึกว่ามันเข้ามาพร้อมกันจนฉันจัดอะไรไม่ค่อยถูกในเวลานี้
แต่ว่าเขามีคนช่วยไง
ใช่
เขามีคนสนับสนุนมีผู้ใหญ่สนับสนุนมีคู่สนับสนุนมีคนสนับสนุนเพราะฉะนั้นตอนนี้คือ
อืม
keep on track โฟกัสเรื่องงานแล้วก็แบ่งหน้าที่แบ่งความสำคัญให้เขาช่วยกันไปด้วยกันไปข้างหน้าด้วยกัน
ค่ะ จิตใจเขาเข้มแข็งแล้วนะคุณอ้อยเพราะวันนี้เราไม่ได้บอกเลยว่าเขารู้สึกอ่อนโยนหรืออ่อนแอเขาเข้มแข็งแล้วเพียงแค่ว่าตอนนี้เหมือนโอกาสเข้ามาพร้อมกันจนเขาก็ตั้งรับไม่ทัน
จัดลำดับไม่ถูกจะเอาอันไหนก่อนดีอะไรแบ่บนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช นะคะ ค่ะ
ริต้าบอกแบบนี้ค่ะ ในช่วงระยะเวลาอีกไม่นานไม่ถึงเดือนเนี่ยใกล้ๆเนี้ยจะมีดาวพฤหัสเขาไปอยู่ในเรือนที่ดีที่สุดของคุณก็คือเรือนเกษตรเลยแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่ดีของคุณด้วย
ค่ะ อืม สุภะด้วย
สุภะคืออะไรสุภะก็คือเป็นดาวพฤหัสอยู่แล้วสุภะแปลว่าความสุขความสำเร็จความสมหวังแล้วพฤหัสมาอยู่ตรงเนี้ย twin action
อือหือ
ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจดีๆอยากจะเริ่มต้นอะไรดีอยากจะได้พลังงานดีๆไปช่วย
ค่ะ
ในแบบถูกที่ถูกเวลามูแบบร่วมสมัยมูขั้นสุดแล้วแบบให้มันสำเร็จจริงๆเป็นแบบตัวตนคนจริงๆตามอัตลักษณ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อย่าพลาดท้ายคลิปค่ะ
ค่ะ
เราสองคนมีสิ่งดีๆมาบอกคุณแบบนี้เรื่อยไปนะคะ
ค่ะ
คนที่ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งเชิญค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เตรียมรับของขวัญกล่องใหญ่จากจักรวาลจากดาวพฤหัสกันนะคะ แต่ละราศีจะมีของขวัญจากจักรวาลจากดาวพฤหัสให้คุณค่ะดาวพฤหัสเปรียบเหมือนโชคลาภเปรียบเหมือนความสำเร็จความสมหวังตอนนี้เขามาอยู่กับดาวเนปจูนซึ่งเกี่ยวกับเรื่องสติภายในค่ะใครที่อยากมูใครที่อยากจะสมปรารถนาใครที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตในช่วงที่ดาวพฤหัสกำลังจะมาให้คุณแบบนี้เนี่ย ตอนนี้สำคัญมากค่ะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญมากช่วงเดือนมีนาคมนี้ช่วงเดือนเมษายนนี้สำคัญมากสำหรับคุณ ใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการมูเกี่ยวกับเรื่องการยึดเหนี่ยวจิตใจเกี่ยวกับการเตรียมตัวเพื่อเปลี่ยนชีวิตต้อนรับสิ่งดีๆใหม่ๆจากจักรวาลจากดาวพฤหัสให้ติดต่อ @ritastarconnect ค่ะ12 ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ที่จะเป็นแบบนี้ณช่วงเวลานี้ พลาดไม่ได้ค่ะคุณเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะถ้าข้างในคุณแข็งแรงพอคุณจะไปต่อได้อย่างยืนยาวเพราะปีนี้ดาวพฤหัสและดาวเนปจูนส่งผลให้คุณมากๆค่ะ สนใจ @ritastarconnect นะคะสำหรับ200ท่านจะมีสิ่งดีๆให้คุณค่ะรายละเอียดอยู่ในนั้นนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ